สวัสดีครับช่องสัมปจิตฉามินะครับผม ครับ เหรียญนี้ครับ บอกราคากันแล้วจะตกใจครับ ผมปล่อยอยู่ที่ เก้าแสนครับผมเหรียญนี้ แต่มี เซียนพระบางคนครับผมมาขอเจ็ดแสนครับ เจ็ดแสนห้าอย่างเงี้ยครับขอต่อราคาแต่ไม่ให้ครับผม เหรียญนี้ครับ หลวงปู่สุขครับผม หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่าครับ เนื้อทองเหลืองอย่างดีครับรุ่นพิเศษครับดูข้างหลังครับเป็นหลังเสือนะครับผม หลังเสือ สองห้าหนึ่งเก้านะครับพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับ นี่ครับ เจ็ดแสนครับเจ็ดแสนห้านะครับเซียนพามาต่อหลายคนนะครับราคาเจ็ดแสนห้า ปล่อยที่เก้าแสนครับต่อเหลือเจ็ดแสนห้าอันนี้ก็ ไม่ไหวนะครับผม นี่ครับเหรียญสวยครับเนื้อทองเหลืองครับเนื้อทองเหลืองลมดำครับผม หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นเสือหมอบครับผมเสือหมอบพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับ เก้าแสนนะครับ องค์นี้ มาต่อเจ็ดแสนห้าเหลือเจ็ดแสนห้า สององค์สองคนสามคนนะครับเซียนพระแต่ไม่ขายครับยังไม่ให้ครับผมราคายังไม่ถูกใจครับ ราคาที่ถูกใจอยู่ที่เก้าแสนนะครับผมองค์นี้ครับ เก้าแสนนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมเนื้อสวยเหรียญดีครับผม หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระขอบคุณครับ